สัมผัสประสบการณ์ใหม่แห่งการอ่าน กับปากกา Wireless TalkingPen สื่อการเรียนรู้แห่งยุคดิจิตอลอย่างแท้จริง Wireless TalkingPen 4 in 1 ที่รวมทุกฟังก์ชันในหนึ่งเดียว ฟังก์ชันอ่านหนังสือ ฟังก์ชันเครื่องเล่น MP3 ฟังก์ชันลำโพงบลูทูธ ฟังก์ชันบันทึกเสียง Wireless TalkingPen ยังทำอะไรได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระยะสัญญาณไกลถึง 15 เมตร การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมากมาย การใช้งาน TalkingPen แบบง่าย ๆ การเปิดเครื่อง 1. กดปุ่ม Power ที่ปากกาและลำโพงค้างไว้สักครู่เพื่อเปิดเครื่อง 2. ไฟสถานะสีขาวจะปรากฏขึ้น พร้อมใช้งานได้ทันที การปิดเครื่อง 1. กดปุ่ม Power ที่ปากกาและลำโพงค้างไว้สักครู่เพื่อปิดเครื่อง ไฟสถานะสีขาวจะดับลง เพื่อความรวดเร็วในการปิดเครื่อง ท่านสามารถกดปิดที่ปากกาก่อน ตัวลำโพงก็จะปิดเครื่องให้เองอัตโนมัติ การเพิ่มลดระดับเสียงที่ลำโพง สามารถทำได้โดยการหมุนปุ่มเสียงเป็นวงกลม โดยการวนซ้าย จะเป็นการลดระดับเสียง การวนขวาจะเป็นการเพิ่มระดับเสียง การเพิ่มลดระดับเสียงที่ปากกา สามารถทำได้โดยการกดปุ่มบวกลบ โดยการกดปุ่มบวก จะเป็นการเพิ่มระดับเสียง การกดปุ่มลบ จะเป็นการลดระดับเสียง การใช้งานฟังก์ชันอ่านหนังสือ 1. กดปุ่มฟังก์ชันอ่านหนังสือบนตัวปากกาหรือลำโพง เพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันการอ่านหนังสือ 2. ใช้ปากกาจิ้มที่หน้าปกหนังสือที่ต้องการจะฟังเสียง ซึ่งต้องเป็นหนังสือที่มีสัญลักษณ์ TalkingPen เท่านั้น 3. จากนั้นใช้ปากกาจิ้มเบาๆที่ข้อความหรือรูปภาพต่างๆในหนังสือ เพื่อฟังเสียงและเรียนรู้ได้ตามต้องการ การกดปุ่มฟังก์ชันสามารถกดที่ปากกาหรือลำโพงที่ใดที่หนึ่งก็ได้ การใช้งานฟังก์ชันเครื่องเล่น MP3 กดปุ่มฟังก์ชันเครื่องเล่น MP3 บนตัวปากกาหรือลำโพง เพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันเครื่องเล่น MP3 จากนั้นปากกาจะเล่นเพลงที่มีอยู่ในหน่วยความจำโดยอัตโนมัติ ถ้าต้องการหยุดเล่นชั่วคราว ฟังเพลงก่อนหน้าหรือเพลงถัดไป ให้กดปุ่มควบคุมการเล่นบนแผงควบคุมบนตัวปากกาหรือบนตัวลำโพง คุณสามารถใช้ปากกาเป็นรีโมทสำหรับการควบคุมการเล่นเพลงในระยะไกลได้ การใช้งานฟังก์ชันลำโพงบลูทูธ กดปุ่มฟังก์ชันลำโพงบลูทูธบนตัวลำโพง เพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งานลำโพงบลูทูธ ไฟสถานะบนปุ่มจะกระพริบ พร้อมกับมีเสียงสัญญาณ ในการค้นหา device จะแสดงชื่อ MIS TalkingPen ให้ใช้มือถือหรือเครื่องเล่นเพลงที่มีระบบบลูทูธเชื่อมต่อสัญญาณเข้ากับลำโพง TalkingPen J อ่านว่า จอ AJ การใช้งานฟังก์ชันบันทึกเสียง กดปุ่มฟังก์ชันบันทึกเสียงบนตัวลำโพง เพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันบันทึกเสียง สัญญาณไฟจะกระพริบที่ปุ่มฟังก์ชันเครื่องเล่น MP3 ให้เริ่มบันทึกเสียงได้ โดยการพูดใส่ไมโครโฟนบนตัวลำโพง ซึ่งอยู่ด้านบนบริเวณสัญลักษณ์ไมโครโฟน เมื่อต้องการหยุดบันทึกเสียง ให้กดปุ่ม Play Pause หลังจากกดหยุดอัดเสียงแล้ว เครื่องจะทำการเล่นเสียงที่เพิ่งอัดไปให้ฟัง ถ้าต้องการฟังเสียงที่บันทึกไว้ ให้กดปุ่ม Play Pause หากต้องการฟังเสียงบันทึกอื่น ๆ ให้กดปุ่ม Next Back เพื่อเลื่อนไปยังเสียงที่ต้องการฟังได้ การเพิ่มและลบไฟล์ปากกา ปิดเครื่องปากกา Wireless TalkingPen นำ SD card ออกจากช่องใส่การ์ดความจำที่อยู่ด้านหลังของลำโพง โดยกดการ์ดที่อยู่ในช่องหนึ่งครั้ง เพื่อให้การ์ดหลุดออกมา นำ SD card เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ทำการเพิ่มหรือลบไฟล์ที่ต้องการได้โดยตรงในคอมพิวเตอร์ เมื่อจัดการข้อมูลเสร็จแล้ว ให้นำ SD card ออกจากคอมพิวเตอร์ จากนั้นนำ SD card เสียบกลับเข้าไปในช่องใส่การ์ดความจำ และเปิดเครื่องใช้งานตามปกติ การชาร์จแบตเตอรี่ เสียบสาย USB เข้ากับ USB Wall Charger จากนั้นเสียบสาย USB อีกด้าน ที่มีสายแยกเป็นสองหัว เข้ากับปากกาและลำโพง หรือชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่แบตเตอรี่หมด เสียบ USB Wall Charger เข้ากับปลั๊กไฟ เมื่อไฟที่ USB Wall Charger เป็นสีเขียว แสดงว่าชาร์จไฟเต็มแล้ว